อืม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 
ลูฟี่ ดูเหมือนฮาคิสังเกตการณ์ของนายนะจะสัมผัสไปได้ลึกถึงอารมณ์ความรู้สึกของสิ่งมีชีวิตนะ
อืม
ในโลกใบนี้นะ มีคนแข็งแกร่งที่สามารถมองเห็นอนาคตอันใกล้ได้อยู่
อนาคตเหรอ
ถ้าเจอพวกที่ว่าเข้าแล้วก็นายจะทำยังไง การฝึกแค่สองปีเนี่ยไม่สามารถทำให้นายเก่งไปถึงระดับนั้นได้แน่ พวกนั้นเก่งมากนะ เราไม่มีเวลามานั่งเออระเหยแล้วนะ
เอ๊ะ
มาเริ่มการฝึกใหม่กันเถอะตามมา
อ๋อ
ฉันจะสอนวิชาที่ฉันมีให้นายอย่างหมดเปลือกเลย
อา อา ยา
โอจิยา
เฮ้ยยา เฮ้ย
เฮ้ย
อ่าฮะ
แกเป็นถึงศัตรูที่หมายหัวหม่ำมาไว้ ส่วนฉันในฐานะตัวแทนสามแม่ทัพ แล้ว ไม่สิ สิ่งที่ฉันต้องการ เฮ้ย ดี ฉันรับคำท้า
โอ้ย เอามาจบเรื่องดีกว่า ตัดสินละ เกียร์ สี่ เกียร์สี่ สเน็คแมน
นี่มันท่าอะไรกัน มาจากด้านข้างได้ยังไง
ตามไปไททัน ตามประโยชน์นะ ถึงมันจะยืดแต่จะยิ่งเร็วขึ้น
ไม่ว่าจะพลังหรือความเร็วฉันก็เป็นฝ่ายเหนือกว่าแก เยอะ หัวจีแตกสะบัด
หยุดสักทีแกทำอะไรของแกเนี่ย ปล่อยฉันลงนะ บ้าเอาไม่ออกเลย
จบแค่นี้แหละ
เฮ้ยบ้า
ถ้าหากว่ามันของแก ข้ามผ่านการอย่างรู้อนาคตของฉันไปได้แล้วก็ ฉันก็จะจัดการก่อนที่มันจะเกิดขึ้น
บ้าเอ้ย เจ็บนะ เจ็บใจชะมัด หิวชะมัดเลยด้วย คาเวริน
มันโอนจริง ลอยนะ
ไปเลยไททัน
โอนจริง ย่า
ยา